สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากประเทศไทยค่ะ คลิปนี้ตามติดชีวิตฝรั่งมาไทย มาดูซิว่าเขาเจออะไร Amazing Thailand บ้าง ก่อนอื่นขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีช่องผักบุ้งนะคะ ขอขอบพระคุณร้าน เอ ซี Shops ร้านนี้ขายสินค้าสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน น้ำมันมะพร้าว ถั่งเช่า กาแฟสุขภาพท่านผู้ชมสามารถเข้าไปช้อปปิ้งไปเลือกชมสินค้าได้นะคะ ดักคุณไว้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram TikTok Lazada Shopee โดยในทุกออเดอร์สามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้นะคะ และถ้าท่านผู้ชมบอกไปว่ามาจากผักบุ้งทางร้าน เอ ซี Shops จะมีของแถมให้ในทุกกล่องเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ กลับมาที่กรุงเทพค่ะ
ไปที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์กันค่ะ
แล้วคือเวลาผ่านชั้น ไอ ที นะ อยากจะแบบอุ้มสามีแล้วก็ปิดตาพาหนีไปเลยอะไม่ได้ต้องแวะเหมือนอลิสในวันเดอร์แลนด์ คือเข้าไปเขารู้สึกแบบเพลิดเพลินชื่นชม ว้าว คือฝรั่งเศสมันไม่มีแบบนี้ไง ตู้มือถือ อยากจะเข้าไปส่องแม่งทุกตู้ไหนมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆไหม ไม้เซลฟี่แบบนี้ อุ๊ย มีฟิล์มหลายแบบส่วนตัวเรานะ ไอโซนมือถือโซน ไอ ที ถ้าไม่มีความจำเป็นอะจะไม่เดินผ่านไปเลย คือถ้ามือถือไม่ได้พังไม่ได้อยากจะไปเปลี่ยนฟิล์มอะไรก็จะไม่ผ่านไปเลย อารมณ์กูนะตอนนี้เข้าใจพวกผู้ชายที่แม่งไปยืนรอผู้หญิงเลือกกางเกงในในกระบะวาโก้เลยอะ
ดูนะคะฝรั่งเลือกเคสมือถือ มาห้างแม่งแวะทุกร้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะฝรั่งของเราไปว่ายน้ำนะคะ เพราะเห็นว่าเฮ้ยวันนี้แบบไม่มีแดดเขาเลยไปว่ายน้ำแต่หารู้ไหมว่าเมืองไทยไม่มีแดดแต่ก็มีรังสี ยู วี นะคะ ฝรั่งก็ไม่ทาครีมกันแดดค่ะ ท้าทายอำนาจพลังงาน รังสีอัลตราไวโอเลตของเมืองไทยนะจ๊ะ ผลปรากฏว่า ก็คือ แสบไปทั้งหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเอาโทนเนอร์ที่แช่ตู้เย็นเย็นๆอ่ะกับสำลีนะมาแปะเอาไว้ค่ะ ปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วหลายคนงงนะคะว่าผักบุ้งหน้าไปเอาอะไรมาเอาถ่านมาทาหน้าหรือเปล่าหรือว่าไปจุ่มกับโคลนตมที่ไหน อันนี้เป็นโคลนพอกหน้านะคะ ของสมุนไพรนวลอนงนะคะ ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกมลภาวะต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนาะที่กรุงเทพก็มีฝุ่นเอ่ยควันรถเอ่ยควันร้านหมูปิ้งเอ่ยเราก็จะต้องเอาโคลนนะจับมาดูดออกนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างออก แล้วหน้าก็จะผ่องสีอำไพไม่เหมือนใครบางคนหรอกตอนนี้หน้าแดง
ถึงวันเกิดของคุณแม่ แม่บอกว่า แม่อยากจะกินร้านอะไรนะไก่ไก่ไก่อะไรนะที่มันหรูๆแพงๆอ่ะ ไก่ย่างห้าดาวไง ห้าดาวแล้วนะ <laughs> อาหารห้าดาว ไม่ใช่ คุณแม่อยากกินร้านไก่ทองค่ะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารมิชลินค่ะ ที่ผ่านมาเราเข้าใจอย่างนี้มาตลอดว่า เฮ้ย ที่เมืองไทยอะร้านมิชลินมีร้านเดียว คือร้านเจ๊ฝาย แต่จริงๆเราไม่ใช่ คือร้านมิชลินเมืองไทยมีเยอะมาก ร้านไก่ ทอง ออริจินอล อยู่ที่เมืองทองธานี ใกล้กับบ้านเราเลยเนาะ บ้านเราอยู่นนทบุรีค่ะ ก็ไปมีพ่อแม่พี่ชายเรา แล้วก็นายทองดี
กินข้าววันเกิดแม่นะคะ อายุ สามสิบหก ปี
สามหกที่ไหนหกสาม
หน่อย น้องหนอนแล้วก็นายทองดีด้วยนะจ๊ะ นี่
สั่งเมนูราดหน้าทะเล อันนี้จานนี้แหละเป็นจานที่ได้มิชลินนะคะ จานนี้ราคา เจ็ดร้อย บาท
อืม หมู อืม อืม หมูนุ่ม แล้วก็หมักพริกไทย น้ำซอสคือกลมกล่อมมาก
คือไม่ต้องปรุงเลยค่ะ เว้นเสียแต่ว่าคุณชอบความเผ็ดนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะสด
กุ้งตัวเบลเลอร์เบล่า หนูยังสู้กับปลาหมึกอยู่เลย แบ่งปลาหมึก คนละครึ่ง ปลาหมึกต้องหั่นให้หน่อยนะ
ผักก็คือกรอบฉ่ำค่ะ แล้วน้ำราดหน้าเนี่ยมีกลิ่นกระทะไหม้
มันไม่ไหม้อ่ะ
ใช่
อืม
เราบอกอยู่
แต่ตัวราดหน้าไม่ไหม้นะ กลิ่นกระทะไหม้นี่คือคำชมนะ ไม่ใช่คำด่านะ มันหอมอะ หอมจนคิดว่าแบบ หรือว่าเขาหยดกลิ่นกระทะไหม้ไปอะ เหมือนเวลาทำขนมเราจะหยดกลิ่นวานิลาลงไป อันนี้มันเป็นกลิ่นกระทะไหม้อะ เพราะอาหารมันไม่ได้ไหม้อะแก แต่ว่ากลิ่นกระทะมันตีขึ้นจมูก มันหอมมาก อยากยืนขึ้นปรบมืออะ เออ สมแล้วที่ได้รับมิชลินจานเนี้ย จานต่อไปชื่อว่าเคาหยก คือเขาเอาหมูสามชั้นเนี่ยไปตุ๋นกับซีอิ๊วซอสสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ เอาไปตุ๋นจนมันเปื่อยมันนุ่ม แล้วก็จะมีผักสับอยู่ข้างล่าง ซึ่งผักเนี้ยเขาเอาไปดองกับน้ำชา อืม มันก็จะเปรี้ยวๆ ตัดกับรสชาติเค็มๆของไอเนื้อหมูสามชั้น อันนี้เขาเรียกว่าเคาหยก เวลาทานค่ะไม่ได้ทานกับข้าวนะคะ แต่ทานกับหมั่นโถ หมั่นโถก็คือซาลาเปาไม่มีไส้ค่ะ เป็นแป้งเฉยๆ ซึ่งฉันชอบมาก อืม เป็นคนชอบกินหมั่นโถอยู่แล้วค่ะ หมั่นโถอร่อยมาก
หมูเกาหยก กินคู่กับหมั่นโถ ชิบ ชิมหมั่นโถก่อน มันโถนุ่มมาก กินคู่กับเนื้อแบบนี้
แต่บอกตรงๆว่า เขาหยกมันไม่ใช่จริตฉันอะถ้าใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนอะน่าจะชอบ
หมูเปื่อยมากนะคะ แล้วก็มีความแบบคาราเมล เหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บอกตรงๆว่า ห้าหัวที่นั่งกันเนี่ยกินไม่หมด เพราะมันไม่ใช่แนวอ่ะ มันมันจีนจีนอ่ะ แต่กินหมั่นโถหมด แล้วขอหมั่นโถสั่งเพิ่มอีกสองลูก <laughs> เออ
Fat.
สักวาสอนหญิง การที่ผู้ชายตักหมูให้ ไม่ได้แปลว่าเขารักเรา แต่แปลว่ามันอิ่มแล้ว มันเลี่ยน มันไม่อยากกินหนังหมู <laughs> มันไม่อยากกินมันหมู
เอาเอาเอานั่นมาหาหนังมา
อ่ะมันโถ
อ่ะนี่คือบัก
เห็นไหมพ่อดิฉันเป็นผู้เสียสละ คุณดูสิ ใครรักฉันจริง อันต่อไปคือของหวานค่ะ น้ำแข็งใสชา ชาเย็นสีส้มนะนะ แล้วก็ชาเขียวค่ะ ตัวน้ำแข็งใสเป็นเกล็ดหิมะปุยนุ่มแบบบิงซูค่ะ แล้วก็ไอ้ท็อปปิ้งต่างๆอ่ะ คือวัตถุดิบดีมาก อย่างน้ำผึ้งที่ราดเนี่ยเป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เซตนี้ราคา สามร้อย กว่าบาทค่ะ
เนื่องในวันเกิดแม่ของเรานะคะ เราก็อ่ะ ไหนๆสั่งของหวานอันนี้ก็เอาเทียนนะปักไว้น้ำแข็งใสโลด แล้วเป็นน้ำแข็งใสแบบบิงซูคือปุยนุ่มอะ <laughs> บิงซูก็ค่อยๆละลาย แม่รีบเป่า แม่เป่าเป่า <laughs> โคตรกดดันจิ๊บเป๋งเลย <laughs> สรุปฉันเป็นลูกกตัญญูหรืออกตัญญู
อร่อยไหม
อร่อยครับเซฟเอลี่รอนจอนอู
ตอนนี้นะคะเราก็มีของขวัญมาให้แม่ค่ะ เป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะ ไปเอาไปให้แม่กัน
แม่แม่อยู่ที่ไหนครับ
ของฝันจะมาให้จ้า
ของขวัญเลยจ้าของขวัญอะไรจ้า
อ่ะก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ตอนนี้เรามีปัญหาฝุ่นเนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วที่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงหมา แล้วพ่อแม่เนี่ยก็เอาหมาเข้ามาในห้องนอนด้วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อเลยเนี่ย คือตอนที่เราไปทำผมที่ร้าน V Phoenix ที่งามวงวานนะคะ เก้าอี้ข้างๆน่ะเขาน่าจะดัดผม แล้วเก้าอี้ตรงนู้นเขาย้อมผม คือมันจะเป็นกลิ่นสารเคมีต่างๆอ่ะ คุณเคยไหมแบบบางทีกูแค่มาสระไดร์ทำไมกูต้องมานั่งดมกลิ่นน้ำยาดัดผมวะ แล้วที่ร้านอ่ะเขาเอาเครื่องฟอกอากาศอ่ะมาไว้ข้างๆตัวเรา เพื่อฟอกกลิ่นเหล่านี้แล้วมันได้ผล อันนี้แหละเป็นความคิดที่ทำให้เราน่ะอยากจะซื้อเครื่องฟอกอากาศให้คุณแม่
เจเดจ้า เจเดจ้า Thank you so much
แกะเลยท่านประธาน
อ่าท่านประธานท่านประธาน ตัดริบบิ้นท่านประธานตัดริบบิ้น
A few moments later.
รอไป What ยังไงอ่า ใช้ยังไงอ่ะ
ฟอกอากาศ
Cleaner Air
วิธีใช้ก็เหมือนพัดลมเลยค่ะ เสียบปลั๊กกดปุ่มแล้วก็จะมีลมออกมาจากเครื่อง ซึ่งเป็นลมบริสุทธิ์ค่ะ
ทริปต่อไปค่ะ พวกเราไปพัทยากัน ไปแค่คืนเดียวค่ะ อยากจะพานายทองดีไปเจอทะเล ส่วนดิฉันก็หอยต้องการความเค็มนะคะ <laughs> เออแล้วเราก็ไม่ได้มีแผนจะไปไหนค่ะ ก็เลยอ่ะอ่ะเตะเตะอยู่แถวๆโรงแรมนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นะคะ มาทานข้าวค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้กับร้านข้าวราดแกงนะคะ น้องผักบุ้งก็กินเส้นเล็กน้ำใสค่ะ ก็ถามว่านายทองดีจะเอาอะไรนายทองดีบอกว่าก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสเหมือนกันแต่ก็อยากกินไข่ดาวร้านข้าวราดแกงด้วยเออ
นายทองดีก็กินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสใส่ไข่ดาวค่ะ
เอาตะเกียบ <laughs> ที่กินก๋วยเตี๋ยวกินไข่ดาวเออ อร่อยไหมล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวเหมือนอะไรนะ
อืม
ใจกำ
Doritos.
<laughs> ขนมโทริโทสเป็นสามเหลี่ยมกรอบๆ โอ้โห
อะไร
เกินปุยมุ้ย พ่อค้าคงดีใจเนาะ
Pas là.
คุณเชื่อไหมว่านายทองดีเนี่ยไม่มีรอยสักใดๆเลย ซึ่งปกติแบบฝรั่งวัยรุ่นอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากเขาก็จะสักกัน อุ้ยแต่แบบ แต่นี่ก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะ เขาว่าอยากมีรอยสักอยากจะลุกมาเฟีย อยากให้พวกโจรที่ฝรั่งเศสเห็นแล้วแบบไม่กล้าเข้ามาล้วงกระเป๋า มาที่พัทยาค่ะ ร้านสักก็เยอะมากเลยนะคะ เขาแบบเออเธอถ้าฉันจะสักสักอะไรดีล่ะ แล้วก็แบบ สักหน้ายิ่งศรีกธิดาไหม แมวจะได้แบบเออระลึกไว้ว่านี่คือแบบลูกสาวของเธอ บอกบ้าเหรอ ฉันอยากสักให้คนเขากลัว สักหน้าแมวคนมันจะกลัวอะไรล่ะ เราก็แนะนำไงตามสไตล์ผักบุ้งสายมู เธอก็สักยันห้าแถวซี่แบบแองเจลิน่าโจลี่อะทองดีก็ดูรูป มันไม่น่ากลัว ก็อะอะยังไม่ต้องสักเอาเอาเป็นลองๆไปก่อนละกัน จะได้แบบรู้ว่าถ้าเกิดสักออกมาแล้วจะเป็นยังไง ก็เลยไปร้าน paint ค่ะ ช่างเขาก็พ่นสีไป กูก็นั่งรอ นั่งอยู่ที่เก้าอี้ของช่างครับ พอนั่งปุ๊บ ลูกค้าก็เข้ามาจากร้านเงียบๆนะ ลูกค้าเข้ามา พี่คะ paint ราคาเท่าไหร่คะ อ๋อเริ่มต้นร้อยหนึ่งค่ะ อ่ะ มีพ่อแม่ลูกพาลูกมา แม่หนูอยากได้โดเรมอน อยากได้โดเรมอน พี่พี่โดเรมอนเท่าไหร่คะ คุณรับบทแม่ค้าละ ถามพ่อค้า ถามช่าง ช่างโดเรมอนเท่าไหร่ อ๋อโดเรมอนห้าสิบตัวเล็กๆเท่านี้ เออ จากนั้นต่อมามีเด็กเดินมาอีกละ พ่อแม่ก็พาลูกมา ลูกบอก เออหนูอยากได้ดอกไม้อะหนูอยากเพ้นดอกไม้ แม่เด็กก็มาถามน้องดอกไม้นี่เท่าไหร่ อ๋อดอกไม้นี่ห้าสิบค่ะ คือ <laughs> แล้วช่างแม่งก็ปล่อยไหล เพ้นไป ให้กูตอบคำถามลูกค้า รับลูกค้า ทำทุกอย่าง เหลือแต่เก็บตังค์ทำไมไม่มาจ่ายตังค์ที่ฉัน โจรนายทองดีอ่ะ คือพ่นสีเสร็จอ่ะ
แล้วก็ถึงได้ออกไปพร้อมกันออกจากร้านไป แล้วลูกค้าที่มารอก็แบบ อ้าว อีนี่ไม่ใช่แม่ค้าเหรอ <laughs> ลูกเหมือนเมียช่างนะ ทีนี้ฉันก็อยากกินอาหารทะเล แล้วก็สั่งกุ้งเผา สั่งหอยแมงภู่น้ำจิ้มซีฟู้ดมา ทีนี้นายทองดีก็แบบ เอ้ย ถ้ากินหอยแมงภู่ก็ต้องกินคู่กับเฟรนช์ฟรายสิ
What you want?
French fries.
ฝรั่งอยากกินเฟรนช์ฟรายกับหอยแมงภู่ตามสไตล์ฝรั่งเศส เขาไม่กินหอยแมงภู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
พัทยา พัทยา ตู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  Poigning le mac mac.
Happy ไหม
Yeah.
วันต่อมาค่ะ ยังไม่สาแก่ใจอีช้อย อยากกินอาหารทะเล คือนายทองดีน่ะ เขาไม่ค่อยชอบอาหารทะเลขนาดนั้น เนื้ออะไรที่เขาชอบที่สุดคือเนื้อวัว แต่เราเนี่ยชอบอาหารทะเล ฉันตื่นมาเลยหกโมงเช้า คือฉัน search Google มาเว้ย ว่าตอนเช้าอ่ะจะมีเรือประมงมาเกยตื้นมาจอดที่หาด แล้วเราอ่ะสามารถซื้ออาหารทะเลสดๆ ในราคาย่อมเยา แล้วก็ให้เขาเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง เอาไปย่างให้ได้ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างงี้ เจตนารมณ์แรงกล้าตื่นเช้ามาปั๊บลงทะเลหน้าโรงแรมก็ไปซื้ออาหารทะเลมา
สี่ร้อยห้าสิบ
ทำอะไรมาจ๊ะ
ข้างบนมีซาซิมิ มีนึ่ง มีทุกอย่างอะลูก ปูเปิลเนี่ยเขารับนึ่ง รับย่าง รับทอด ซาซิมิ เนี่ยหมดเนี่ยยาสี่ร้อยห้าสิบ
จริงๆมันก็ไม่ได้ถูกนะ ก็ราคาทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามันสดมากเลยค่ะ แล้วก็อ่ะนึ่งแล้วก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยฟินสุดๆค่ะ กินปูกินกุ้ง
ค่าฌาปนกิจกุ้งปูเป็นราคา หกสิบ บาทค่ะ รวมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะ
จากนั้นนะคะพ่อตัวดีก็ตื่นค่ะ
ตื่นมาเราก็เอาเค้กกล้วยหอมมาให้กินค่ะ ซื้อมาจากแมคโครนะคะ นายทองดีชอบมาก จากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือโอเลี้ยงค่ะ ทุกวันวันละ สองสาม แก้ว
ตื่นแล้วฉันก็พากันไปนั่งที่เตียงผ้าใบ คุณรู้ไหมว่าเตียงผ้าใบเนี่ยเป็นแบบทดสอบจิตใจอย่างหนึ่ง ว่าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งหรือไม่ ใครที่เป็นคนขี้เกรงใจ ไม่กล้าปฏิเสธคน ขอให้คุณมาฝึกวิทยายุทธที่เตียงผ้าใบที่พัทยา เพราะทุกๆห้านาทีมาละลอตเตอรี่ไหมจ๊ะหนู ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ ปลาหมึกย่างไหมครับน้อง ปลาหมึกย่างไหมครับ ชุดไหมคะ ชุดสวยๆ เสื้อผ้าก็มีขาย ปูนิ่มไหมจ๊ะ หนูไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้กดดูว่าปูมันนิ่มไหม เท่านั้นไม่พอ นวดไหมจ๊ะ ป้าถามนวดไหมลูก โอ้ไม่นวดค่ะ อืมงั้นทาเล็บไหม อ่ะ คุณป้ามาจากร้านไหนเหรอคะ เขาบอกเป็นชมรมเกี่ยวกับฝึกอาชีพค่ะ โอ้มีทาเล็บด้วยเหรอคะ ทาเล็บแบบไหน เพราะว่าจริงๆเราเนี่ยอยากทาเล็บแบบสีธรรมดา แต่ตอนเนี้ยเหมือนเมืองไทยไม่ค่อยมีสีธรรมดาแล้วเนาะ ส่วนมากเป็นร้านเจลกันแล้วอะฉันชอบสีธรรมดา เพราะว่าอาทิตย์นี้อยากสีชมพู อาทิตย์หน้าสีเขียว สีม่วงอะไร เปลี่ยนง่าย แต่ถ้าเล็บเจลมันเปลี่ยนยาก แล้วก็แพงด้วย เออ อ่ะคุณป้าบอกว่ามีมีทาเล็บจ้ะ ก็ถามคุณป้าว่านอกจากทาเล็บมีอะไรบ้าง ทีนี้คุณป้าก็มีเพื่อนมาอีกคนนึง โอ้ยนอกจากทาเล็บแล้วก็มีถักผม ถักแบบแอฟริกันอะนะ มีขัดเท้า สปาเท้า ทำไหมลูก ป้าคนที่สองถาม โอ้ไม่ทำค่ะคุณป้าทำเล็บอย่างเดียว ส่วนสีที่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือธรรมดาเหมือนแบบสีทาเล็บร้านทุกอย่างยี่สิบ ทีนี้ระหว่างนั่งทาเนี่ยป้าช่างคนที่สองเนี่ยนะแกก็ว่างไง แกก็หนูมาจากไหนหรอ อ่ะเอาละเริ่มละ คุณป้าก็นั่งลงไปที่พื้นจ้ะหนูเอามากี่วัน นั่นแฟนหนูเหรอ คือตอนนั้นนายทองดีไปเล่นโดรนอยู่ค่ะ ปล่อยกูเผชิญรับหน้าอยู่คนเดียว ทีนี้ป้าบอกหนูไม่ขัดเท้าหรอดูสิ โอ้โหนี่หนังด้านมากเลยนั่นจะขูดออกซะหน่อย ไม่ค่ะ ทำสักหน่อยไหมเนี่ย เดี๋ยวป้าป้าลองลองลองให้ลองลองเฉยๆ ไม่เป็นไรคุณป้าเดี๋ยวหนูก็ไปเล่นทะเล เออ คือฉันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใจแข็ง พวกขายตรงเนี่ยไม่ได้แดกกูหรอกค่ะ องค์การยูเนสโกที่คอยดักตามรถไฟฟ้า ทำบุญบริจาคหักจากบัตรเครดิต อย่าว่าแต่องค์กรอย่างนั้นเลย เอาเด็กเด็กที่แบบขายน้ำส้มในร้านหมูกระทะ พี่สาวคนสวยคะซื้อซื้อน้ำส้มหนูหน่อยได้ไหมคะ ราคาขวดละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะ ถือซะว่าทำบุญเป็นค่าทุนการศึกษาเล่าเรียนให้หนูนะคะ พี่สาวคนสวย กูจะหันไปมองโต๊ะข้างหลังละ น้องลองไปถามพี่ข้างหลังเขาดูสิเขาดูรวย น่าจะซื้อของน้องแน่เลย นี่โยนแม่งเลย ใครนั่งหลังกูโคตรสวยเลย <laughs> ฉันทำอย่างนี้ตลอด
นี่ป้าจะโชว์หนังให้ดูเนี่ย นี่
ไม่ต้องมาหมั่นเคี้ยวเท้าหนู
หนัง เนี่ยก็ดูดิเนี่ยเนี่ย
หนูไม่ทำ
เนี่ย ขัดฟองน้ำขัดเองไม่ได้
ไม่ขัด
ไม่ได้เจ็บด้วย
ไม่ขัด
ลองดูไหม
ไม่ลอง
ไม่ลองอีกแล้ว
เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่เอา
ลองดู
นั่น
อืม
ยังอีก
ไว้ทำไมอะลูกเนี่ยดูดิเนี่ยเอาออกไปเถอะ
แล้วเดี๋ยวหนูจะไป
เท้า
ลุยทะเลอีกคุณป้า
มันไม่ขึ้นแล้วหนูจะไปลุยอะไรก็ไม่ขึ้น ป้ามีน้ำยาดีค่ะ จริง ไอ้ดำนายังไม่มาเลยอย่าว่าแต่ ลงเลเลย
เอาละแกเอาสำลีแล้วก็ชุบกับครีม ครีมของแกแล้วก็มาแปะเท้าฉันละแปะแปะมาหนูไม่เอาลองดูหน่อยนะ คำว่าลองน่ะแกจัดเต็มเลยนะสำลีโปะโปะแปะแปะแล้วก็หมักเอาผ้าพัน พักมาร์คเท้าไว้เอาผ้าขนหนูมาร์คเท้าไว้ระหว่างมาร์คนี่ก็นวด คุณป้าปรนนิบัติเท้าข้างขวาเสร็จสรรพตีนนุ่มมากเหมือนเท้าเด็ก คือเท้าลูกคุณหนู แล้วคือยังไงอ่ะ คุณจะปล่อยให้เท้าข้างหนึ่งของคุณเป็นลูกคุณหนู อีกข้างหนึ่งเป็นกรรมกรเหรอ กูก็ต้องทำปะ <sighs> Game over ค่ะ แบบทดสอบจิตใจ ที่เตียงผ้าใบพัทยา มากันเยอะๆนะคะ ใครเป็นคนขี้เกรงใจเนี่ย ขนาดดิฉันยังไม่รอดเลยอะ <laughs> ค่าทาเล็บนะคะ ราคา สองร้อย บาท คุณป้าทาสวยเลยนะคะ ปราณีตมาก
บวกกับค่าขัดเท้าอีก สองร้อย บาท รวม สี่ร้อย บาทค่ะ
จากนั้นค่ะก็พานายทองดีไปที่ตลาดน้ำสี่ภาค เป็นตลาดน้ำที่ mock up ขึ้นมาเพื่อนักท่องเที่ยว คือขุดคลองทำบ้านไม้บ้านเรือนไทยมาเพื่อนักท่องเที่ยว มันไม่ได้เหมือนกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่เป็นวิถีชีวิตชุมชนมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่เนี่ยนะคะ คนไทยเข้าฟรีต่างชาติเสีย สองร้อย บาท
This one ticket for entry. ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝรั่งสองร้อย ตีเป็นเงินยูโรก็คือ หก ยูโรอะมันไม่แพง แต่ในทองดีอะด้วยความแบบขี้อิจฉาไง เขาก็จะรู้สึกแบบว่าโหโหคนไทยเข้าฟรี ต่างชาติเสียแพงกว่า สองร้อย เท่าเลยเหรอ คือเขาใช้คำว่า สองร้อย เท่า <laughs> ซึ่งที่ฝรั่งเศสอะไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนไปพระราชวังแวร์ซายเข้าชมพิพิธภัณฑ์อะราคาเท่ากันหมด เว้นแต่คุณจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นนักเรียนถึงจะได้ลดราคานะคะ ทองดีเขาก็รู้สึกแบบว่า อืมฝรั่งเศสน่าจะทำแบบนี้มั่งเนาะ ให้แบบคนที่เป็น citizen ฝรั่งเศสอะเข้าฟรี ส่วนพวกต่างชาติอย่างเธอเนี่ยน่าจะเสียตังค์เข้า อืมพอเข้าไปนะคะ ก็คือมีไว้เพื่อต่างชาติเลย โดยเฉพาะชาติจีน อาหารที่ขายก็คือ คืออาหารอะไรที่คนจีนชอบอะขายมะม่วงปั่น ขายทุเรียน ทุเรียนเนี่ยใส่จาน แล้วก็มีส้อมให้แบบบิกินทุเรียนอย่างเงี้ย แม่นางก็เดินไปแล้วก็บิกินทุเรียนไปเพลิดเพลินชมสินค้า ข้าวหลาม ข้าวหลามเขาก็ตัดเป็นบ้องเล็กๆอย่างเงี้ยให้เป็นเหมือนแบบกระบอกน้ำอ่ะ แล้วก็มีช้อนตักทานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายของฝากต่างๆนะคะ คือพ่อค้าแม่ค้าเรียกลูกค้าแบบนี่หาวเชียงเชิงหัวหญิงกัวหลิง เรียกลูกค้าแบบนี้ครับ
คงนี้ก็เป็นคงจีน มีชื่อว่าหวังฟันเจ้า ก็ซื้อพวงกุญแจช้างไปนะคะ หลายห่ออยู่ แล้วก็ซื้อสมุดลายไทยค่ะ
สามีจ้ะเห็นร้านเสื้อผ้าร้านนี้ แล้วอยากให้ดิฉันใส่มีความรู้สึกแบบเออเนี่ยมันแบบอยู่พัทยาอยู่ทะเล อยากจะให้ใส่แล้วดูเป็นแบบชาวเกาะอ่ะฮุลลาลาลาไปทะเลฮุลเลฮุลเล แต่ดิฉันคิดว่าหุ่นอย่างดิฉันมีพุงแบบนี้ควรจะไม่เหมือนที่ว่าฮูลาฮูลาควรจะดูเป็นแบบติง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 อินเดียสุดมินรวตานาบันไดกันสู่ควาตารา การผจญภัยยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะมีไปลุยต่อที่จังหวัดอื่นๆนะคะ ฝากท่านผู้ชมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย